ไปดีพี่น้องยินดีต้อนรับกระสงดาวเฮือนซาราหได้วพี่น้องถ้าเมถามาสื่อเรากินพี่น้องเลยสื่อสีหมูแล้วก็สื่อตักสื่อสีหมูสื่อสายมันแล้วก็สื่อหัวใจชะโลหงหาจิบพันลอยลอยหกสิบาทอันนั้นกระชัที่กหาที่็นแปดเอออ้าอางไมกิขายซื้อยังอีก

นี่บอกใหรังดีไนีคะนี่านื้อ่าเดนี่คอข้นอยางเีวสเขาเจ้านั่นมนี่นองยน่อั้นี้เออด่างนี้ขอน้าฉาั

มันมันหมูแ่เนาะเอาเยอะหรือบเอาเหรอเตเอาเลยเอาสะเดี๋ยวเอาไป่นี่าชินห่งนี่เอาเลยมีชอนตัวน้ำเด้หน้าสื่อเขาเจ้าว่าไอเต้เอาเขาเจ้ามันในทองเขาเจ้าซงราบบเอาชองทองใหครั อ่าก็แค่รอดแต่นี่อะไร ใหญ่ใ่แม่แม่โทกบับ่ใหญ่กับแครอทแครอทผับังามเป็ดาวเรืเออจับกระแถมเลยเป็นยีวเฮาสิมาปาดเอาเป็นเท่าใดซื้อแครอทมาให้20,000ายนี่เนาะสิเฮ็ดไดนี่ไปปาดเอาอก็ยามันเดเฮามาปาดเป็นเท่าใดอ้ายต้องิยังบ่ไตัดิ้ะเนาะอือ กินเท่าไรอ่ะอันนี้4,000กีบบริไลเอาได้เคล็ดเลเป็นมะนาหรอือสีกเอ่อันนั้นอมพิกไงเนี่ยฮะองส3,000นะแม่เดอ่ะน 43, น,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 นี้คือมันปากนไดเว้วฮาฮาาใส่ทุมยามันโอ้ปนะ้มาซื้อนะมาเป็นแทีตลอดได้ข <c oughs> ้าวใครก่สกิบแล้วไาเ้อง แต่คอยเสียดายของคอยยังปาดปาดไปกินได้ตึงหนึ่งมันเสียอดหิวถิ่นก็เพื่อเวลาเนี่ย <c oughs> โอเ,โอไเคไหมพอได้<น>ลงเปิดแท่นแล้วมันเปิดให้เขาจะเปิดคอยนั้นไปนอกตลอดได้ไปสู่อยูอ่ยเออไปเวียงไปน,นอกอนมเมียงกะมีแต่ยู่นเต็มอยู่ นี่ทางนี้จดไปใช้ดดรถอ,อยู่นี่มาไม่ใช้มาซื้อไงถ่ายยูน่นหันด้วยมาเกี่ยงไหอตากกศต้นสาวขายดีบ่ขายสิมไมสไนไหมเสือไหม กำลังขินยามมอห้างพี่น้องสิมาหาเห็ดกินเพื่อนหมดแลงสาวเพิ่นกำลังย้ายเครื่องอยู่บ้านแล้วโอ้ยสวยแต่เศร้าแท้ต้องใส่สม,มีต้องมาเผาซอยเด้อไปฉีไปสว่นก่อนซื้อเครื่อง่อนีิไปสว่านพี่น้องเลย พี่น้องเครื่องนั้นเครื่องลืมบอกน้อกว่าเครื่องนี้มีลุงเมื่อวานนี้กับเรื่องก็ไปจอะเพิ่นเมื่อวานนี่นะไปจอะเพิ่นและการเครื่องก็เอาขนมเครื่องก็เอาเป็นพวกขนมพวกนมไปหาเพิ่นพี่น้องเลยและเมื่อนี้เคร <it> <mark> bride, be outgoing, ื่องก็จะเอาพวกเสือเอาเสือไปหาเพิ่นพี่น้องเอาเสือไปหายเพิ่นนุ่งเนาะเอาเสืออะไรก็ เอาพวกอันสงคศาสา์พี่น้องเอ้ยลุงห้องเฮืองนี่แหละเยวถาเบิกน้องกันเด้อพี่น้องเด้ออันลุงห้องเฮืองน่ะซีเมนไทยเป็นเห็ดยังอยู่ไซเนวได้ฮะนะถามาลุ่นกันเนาะ ส่งไปให้เพิ่นนี่หน่อยเลยเบิรงเบิรงส่งก่อนเบนิรงซอกเบิรงหน่อยนะไปให้เพิ่นดีโน่ให้หน่อยเลยอืออเอาไปให้ลุงลุงเพิ่นอยู่อันผูกแถวบ้านหน่อยผูถ่ายเบิรงคลิปเด้อซิเมนไพร์กำลังเปิดอาหารเอาส่งสองโตเสื็สองโตพี่น้องเลยทุงยางซืง้อไว้เลยเนาะวันนี้เนาะ เึงหานเด้อมียังเลยโทษหาถ้าโทษัพบูมีเงินก็หายใชมีโทษก็ได้พ้องวาพี่ล่ะจะมาไอาไเออสิใส่ทษไอ้แทนสองห้องโี่นอสบายที่ที่นอนเื่อเงินเยอะที่นอนเยอะ เดักเพิ่นเพิ่วรเอร็สเปนงนานสูงตัวตัวนษีนั้นคิดไจอเพิ่มติมี่หน้งะอยากเพิ่่ระถาบคิดไปด้ี่นอตวก็ะเสือตอวตัไหนอพ่อเลยนะ กินน้ำกันได้พี่น้องเด้วยังเนี่งห้านแล้วล่ะเด้อยะใส่สะมีลงมาเผาแล้วเดี๋ยวไปเอาน้อนนกินกับเผาลงมาให้เด้อเอาสะมีลงมาส่งเลยเม่ดได้คือพี่น้องเอ้ยเขาไปไดิเปิดหา้างกำลังกัด ใช่ไลยแน่อยู่พี่นอ้องเมื่อานี้เฮงเอาหลจักมาไม่้องเลยหลจักมันก็ไม่เถา,เา,เานกาอะไรได้นอง เพื่อนอะพี่น้องกําลังจะเอาอาหารลงอะลูกอะมาซหน่นี่มาซหน่ไหมเอาเธอนี่ไปเห็ุพี่น้องเลยเห็ดขัวหรเหยังแต่มีแต่เด็กน่อยไอ้แบง ไอ้แบงสบายดีป้าลุงนี่ลูกสบายดีป้าลุงสบายดีป้าลุงเห็ดยังลูกเอาไอ้อ่องนอนนี่ว่าลูกคืนนี่นะนอนดี่ได้หมดป้าลืมได้ว่าเจ้านอนอยู่นี่นะป้าลืมลืมว่าเจ้านอนอยู่นี่นะนอไดชิไปชิกินจีแอนให้ให้แอนสะมีโรคห่า้นะเอื้อยเด้อลูกเด้อ แล้วก็ให้แเด็ก็ให้น้องแบงนะไปลงซีน้ำอองเนาะแม่ก็ลงซีแต่ว่าแม่อ๋ออยากไปหอมอ่ะฮะโอ้ยเผาก็ได้มันซนลูกมันหลายคนลูกมันซนเอาเละพี่น้องคลิปนี้ก็สิเด็กเขาจบเพียงเนี้งเด้อพี่นอ้นนองเด้ขอขอกันใหม่คลิปหน้านะพี่น้องเนาะ่าเบิ่งลุ้มของเพื่อนตอนต่อไปแล้วเด้อพี่น้องเด้ขอเครื่องเสาเครื่องไปให้เพื้นขอเครื่องไปหาเพื่อนแต่ละเทือกเครื่องไปเบย์ไทยจะเทื่อนนะ คือว่านี่เรื่องก็อาขนมแล้วก็พวกนมพวกยังไปให้เพื่อนว่าแต่ว่าเรื่องก็บริทายดอกเมื่อนี้และเรื่องวัดศรีไย,ยนะถาบึงน้ำกันด้วยพี่น้องเด้อถารุนน้ำกันวปลุงของเรื่องน่ะสิเมียนไทยเนาะ